มาซื้ออุปกรณ์ไฟนะคะทุกคนไปต่อไฟ ช่างพลอยไฟระเบิด ต่อใส่รถบ้านของเรานะคะ ระวังเด้อ
โอ้งาม
โอ้ย พอ พอ ที่จะต่อปลั๊กไฟนะคะพี่พี่
อาวุธบ่มีเหรอ
อาวุธบ่มีก็ได้ใส่เลื่อยไม้ไผ่เลื่อยนะคะ
เดี๋ยวนะ
เลื่อยไม้ไผ่เขานะคะ
จะเป็น
อืม เอาก็เอาสิ่งที่มีก่อนนี่จะต่อเป็นปลั๊กไฟค่ะจะโอ้ <laughs> จะเป็นเหตุเป็นไฟบาทเนาะ ต่อไฟเนี่ยค่ะสิ่งที่ต้องไว้ถ้าเสียบชาร์จแบตโน่นนี่นั่นนะคะ
เกิดมันมีอยู่แต่ว่า
อืมอาจจะ
หาบ่เห็น
ใช้ไม่ได้ใช้ก็ติดไว้ก่อนนะคะพี่ๆต่อไปก่อนเพื่อได้เสียบปลั๊กนั่นนี่นะคะ
จะเอาแบตเตอรี่
ให้ต่อให้เป็นระบบไฟของเขานะคะพี่ๆห้องนอนของเรานะจ๊ะ
เราจะเอาแบตเตอรี่เก็บ
มันก็จะมาเฮ็ดอันนี้ของเพิ่น
เอ้ยเคยพ่วงเลยวะ
อยู่เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้หืออันนี้ออกเบิดเด้สื่อมาเฮ็ดไปนะบ่ได้เด้ อันนี้จะเป็นไฟของเฮาที่หนูลงไปนะทุกคนนี่ไฟน่ารักกระปุกกระปิกไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดก็ไม่เป็นไรค่ะให้มีไว้ก่อน เสื้ออยากเปิดเนาะ อันนี้ก็เป็นพัดลมสิบสองโวลต์นะคะต่อจากตัวนั้นได้เลยเป็นเฮ็ดอันเสียไว้ เฮ็ดอันเสียแบบนี้ไว้ รถของเราก็จะรกๆหน่อยนะคะพี่ๆเนี่ย ติดแล้วนะคะพี่ๆอย่าซองไม่ได้เห็นเนี่ยค่ะ นี่เราก็จะติดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ผมมาสิติดมันได้อีกนะคะพี่เดี๋ยวพี่ตัวสิไปติดฟังผุนเนาะ หรือเปล่า ก็อย่าติดใกล้คนเอาขืนเอาขืนก็ไม่ได้เนาะ นี่เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ว่าเราจะติดยังไงนะจ๊ะ ทำปลั๊กไฟค่ะพี่ๆ เสร็จแล้วนะคะพี่ๆนี่ต่อไฟนะคะเสร็จแล้วนะก็จะเสียบปลั๊กแบบนั้น เนี่ยค่ะเสียบปลั๊กมาต่อตรงนี้แล้วก็มีตรงโน้นนะคะคุณ ตรงที่หนูนอนตรงนั้นนะคะคุณนี่ เออนี่ เราก็จะมีไฟใช้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะคะบ่ต้องต่อสายฝากไปผุนซาดแบตก็บ่ต้องทิมมันนี้ผุนไปไปซาดอยู่ผุน
บางเทื่อกะอยากต่อไฟใส่หลังรถกะไปต่อตรงหุ่นได้เลย
อืม
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟนะคะ จาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ นะคะ หรือว่าถ้าเรามีอันนั้นนี่ค่ะ อันซุปกับแบบนั้น นี่นี่นี่เข้ากับต่อจาก สิบสอง โวลต์ มันก็จะมีอันเสียบซาดกันเลยค่ะ ตามสะดวกเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้เก็บเมียนนะคะ สิบหกแน่
เพิ่งแล้ว
นี่ เออ อันนั้นอะแดปเตอร์เขาไปใส่เนาะ อะแดปเตอร์ยังไม่มี มันจะมีปลั๊กอะแดปเตอร์ไฟของเรานะคะ นี่ ห้องนอนมินิมอลมินิใจนะคะ colorful หลายสีสันหลากหลาย ตามสไตล์ที่เราหาได้
รังสรรค์เอง
<laughs> รังสรรค์เองนะคะ นี่ พื้นของเรายัง มั่นคงอยู่นะจ๊ะ
ดีได้ว่ามันเปียกคือว่าอย่างกำลังแก้ไขไปเรื่อยมันบ่เพราะว่ามันมีโอกาส
แม่นเพราะว่าลังเทือน้ำมันไหลบ่ทันมันก็เส้นเขามาสิค่ะทุกคน อันนี้เขาเป็น
เออ กำลังแก้
พื้นแบบนี้เขาก็สิบ่พ่องง่ายนะคะ เขาก็สิแห้งก็สิมีมันไหลปองไหลอยู่ลุมของเขาเองนะคะ ทุกคน
ถ้าอยากได้งามค่อยหายังมาติดเอา
แมนหอยงามไปหายังเมื่อปีนะคะนี่
ไปเติมงาน
อันนี้ข้างในรถเท้าอันนี้ออกก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อมาแบบนี้นะคะเนี่ย เชื่อมต่อเชื่อมสายมา
เพราะว่าคันใส่ ใส่โต๊ะเบามันสิสูงขึ้นมาไง
อืม
เลยบ่ใส่
แม่ค่ะเขาใส่เบามันสูงนี่ก็เลยฝังเข้าไปแบบนี้นะคะ
ไปแบบฟังเลย
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่
เพราะว่าข้างหลังมันจะมีเบาะบังอยู่แล้ว
แมนมันเข้าบไดเอามือไปแง่แล้วนะ
เอาเบาะบังอยู่
คุณทั้งหมดกับซาดจ้ะคุณ ประมาณนี้นะคะทุกคน รถ ดี ไอ วาย เองเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะรถตัวเองต่อไฟเนี่ยบอทุกระบบแห้งระโยงระยางอยู่ คุณปู่บัดดี้ของเรา
เน้นเน้นใส่งานดิ
ข้างนอกโปร่งใสข้างในตาติ้งหนู <laughs> โอ้
ทุกทุกระบบใช้ได้จริง
ย ทุกระบบจบที่ช่างพลอยนะคะนี่ไปแล้วไปแล้ว
ทุกระบบแล้วแต่ อาจจะดูรุงรังในแต่ใส่ได้จริง
โอเคค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งใช้งานได้ไหมอันนี้เราเสียไฟของเรานะจ๊ะ ไฟมินิมอนมินิใจนี่ไฟมินิมอนอันนี้เปิดแอร์ หนูปกติหนูจะนอน ยี่สิบห้า องศานะคะทุกคนนอนแบบเย็นสบายไม่ต้องห่มผ้านี่ ไฟของเราก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ <laughs> ต่อไฟใช้ได้ทุกจุดนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะ